อันนี้ให้เห็นกล้ายางนาของศูนย์ยางนาวันนี้วันที่
วันที่ 6
6 กรกฎาคมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับมากมายไก่กอง อันนี้มันทำให้ระบบรากดีแข็งแรงนะฮะระบบรากมันอยู่ที่ปลายรากเห็นไหมแต่นี้มันแห้งขอโทษนะครับขอโทษนี่ มันอยู่อย่างนี้อธิบายทางวิทยาศาสตร์นี่มันอยู่ปลายรากนี่เห็นไหม มันอยู่ปลายรากมันทำให้รากอยู่อวบเก่าแข็งแรงแล้วมันอยู่ในดินมันจัดการดินดินที่เป็นกรดเป็นด่างมันจัดการทั้งหมดมันจัดการทั้งหมด มันจัดการทั้งหมดนะ มันจัดการดินทั้งหมดเลยดินจะทอใยในดินทำให้ดิน ดินเป็นกรดเป็นด่างดีขึ้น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 รากดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมันต่อใยมันนี่คือเชื้อเห็ดเผาะในกล้าของไม้ยางนาเห็นไหมครับ
เชื้อเห็ดเผาะ
เชื้อเห็ดเผาะอันนี้เชื้อเห็ดเผาะของตะเคียนนี่ฮะเชื้อเห็ดเผาะของตะเคียนปลูกให้ดูตะเคียนก็มีเชื้อเห็ดเผาะตะเคียนก็เช่นเดียวกัน ตะเคียนก็ชื่อเห็ดเผาะที่นี่ประสบความสำเร็จกันดูตะเคียนหน่อยดูตะเคียนต้นนี้หน่อยไม่เอาลูกไม่เอาลูก ไม่เอาไม่เอา นี่ฮะ ตะเคียนมีเห็ดเผาะเต็มเลยพอดีมันแห้งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นี่ เห็นไหมเต็มเลยนะฮะ
ที่ขาวๆ
นะครับนี่คือเชื้อเห็ดเผาะของตะเคียนทองต้นตะเคียนทองก็มีเต็มเลยเต็มเลยขาวๆเต็มเลย ขาวๆเต็มเลยนะครับ นี่
ใช่โอ้โหเยอะเลย
เยอะมากเยอะมากเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเสียดายเท่าดึงก็จะตาย
นี่
เห็นไหมฮะมันยุบนะฮะเห็นไหมครับ
นี่
เห็นไหมฮะนี่ตะเคียนทองนะครับมากมาย อยู่ในความชื้นจะได้เห็นว่าสุดยอดไหม นี่แหละคือทำให้เขาทนโรคทนแรงให้เขาแข็งแรงให้เขาพึ่งตัวเองให้ได้ พึ่งตัวเองได้แล้วเขาจะสู้กับธรรมชาติได้ เขาอ่อนเขาแอมันเห็นปลูกแค่คืบแค่ศอกไปไม่ได้
ต้นตะเคียนนี้ประมาณ
ต้นนี้ก็ปีขึ้นละปีครึ่งละ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งนะครับ
พร้อมที่จะ
พร้อมที่จะ
ลงดินได้เลย
ลงดินสู้โลกสู้แล้งสู้ไฟสู้ทุกอย่าง
โอกาสรอด
โอกาสรอดมากอย่างต้นนี้ครับผมมีวิธีเนี่ย นี่ต้นตะเคียนนะครับดูเชื้อเห็ดเผาะเต็มเลยผม สาธิตทำให้หลุมขึ้นมาอยู่บน <laughs> ให้โลกให้ทุกคนเห็นได้เห็นไหมนะฮะ วิธีปลูกอันนี้ปุ๋ย15 15 1ช้อนแกงดินปิด2กำมือรากไม้ แล้วก็รากไม้นี่ก็คือรากของตะเคียนมีเชื้อเห็ดเผาะ
เชื้อเห็ด
เอาดินปิดเอาน้ำรด ต้นไม้ก็โต นะครับสุดยอดครับครับผม